เกิดอะไรขึ้นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย เสียชีวิต2รายที่เมืองวังเวียง สถานที่เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของสปป.ลาว ไปกินไปดื่มสถานที่บันเทิงเสียชีวิต อันนี้ข่าวใหญ่นะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา 11 โมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับข่าวเนี่ยครับพี่น้องล่าสุด เกิดอะไรขึ้นมีนักท่องเที่ยว ชาวออสเตรเลียไปเที่ยวเมืองวังเวียงถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว ของสปป.ลาวแล้วก็มีฉายาว่ากุ้ยหลิน แห่งสปป.ลาว นักท่องเที่ยวนี่เสียชีวิต2รายเนี่ยก็คือว่าไปกินดื่มนี่แหละครับทุกคนดื่ม ในสถานบันเทิง หรือว่าร้าน ในสถานที่ท่องเที่ยวแถววังเวียง แล้วก็เกิดอาการ หน้ามืดตามัวแล้วก็เสียชีวิต ตอนนี้กำลังเป็นข่าวนะครับทางสื่อสังคมออนไลน์มีการพูดถึงเป็นอย่างมากทุกคน เดี๋ยวลองไปฟังคลิปนี้ก่อนนะฮะทุกท่าน
อ่ะค่อยสิออกมาเว้าเกี่ยวกับข่าวนี้ที่อ้ายอันนี้เพิ่นเว้าเด้อ
ล่าสุดไปเห็นข่าวสาวชาวออสเตรเลีย 2 คนเดินทางไปเที่ยวที่สปป.ลาวนะครับแล้วก็ไปดื่มเหล้าที่ร้านร้านหนึ่งแถววังเวียงนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทั้งสองคนก็มีอาการป่วยอย่างรุนแรงจนถึงขั้นต้อง admit เข้า ICU นะครับแล้วจากร้านเดียวกันนั่นเองก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปดื่มเหล้านะครับแล้วก็ป่วยมีอาการลักษณะแบบนี้คือป่วยหนักเนี่ยหลาย
ว่าง่ายๆก็คือว่าเราว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยววังเวียงวังเวียงนี่เป็นตั้งอยู่ประเทศลาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศลาว ธรรมชาติสวยงามหลาย แต่เราว่ามากินเหล้าค่อยขอเว้าเด้อบ่แม่นเหล้าดอกจากซาที่ค่อยคิดซาที่ค่อยคิดเด้อเพราะเหล้าจะซื้อไม่เป็นหาอย่างดอก ค่อยย่านแล้วไปกินคอลลาเจน คำศัพท์เป็นคำศัพท์ของวัยรุ่นคำศัพท์ของพวกอันวัยรุ่น ขี้หมอกขี้เมาพวกสายปาร์ตี้ กินตัวนี้มันเป็นอย่างกินตัวนี้แล้วมันเห็นจะมวนรู้สึกลอยคล้ายๆเป็นสารเสพติดคล้ายๆเป็นแบบเป็นยาหลอน
ก็นี่แหละครับทุกคนตอนนี้เป็นข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ทั้งในประเทศไทย
ยาเกี่ยวกับ อันเฮ็ดให้ร่างกายมัน กระตุ้นมันกระตอกกระตุ้นไม่ใช่แบบคือคักไม่ใช่ร่างกายนั่นเด้อมันจะมีคำศัพท์เด้อ
ทั้งในสปป. ลาว นะครับอย่างที่น้องคนลาวคนนี้ นะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับก็ให้ข้อคิดว่า
คอลลาเจนกับคอลลา
บางทีอาจจะไม่ใช่เหล้าเบียร์มันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่ผสมกับน้ำแดง หรือเป๊ปซี่นะครับนี่คือเรื่องใหญ่ในสปป.ลาวแต่สื่อในประเทศลาวยังไม่ได้ออกมาชี้แจง แต่นักท่องเที่ยวนี่เสียชีวิตไปแล้ว2ราย ชาวออสเตรเลียแล้วก็คนที่นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นที่ไปกินไปดื่มในร้านแถวแถวย่านนั้น ก็เกิดอาการเหมือนกันหมด เจ้าหน้าที่ลาวยังไม่เร่งลงไปตรวจสอบนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าการคุ้มครองผู้บริโภค นี่คือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ว่าอะไรมาขายให้นักท่องเที่ยว ก็ขายได้ทุกอย่างนะครับ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนี่มันทำให้ประเทศนี่เสื่อมเสีย แหล่งท่องเที่ยวก็เสื่อมเสีย ตอนนี้มีข่าวว่านักท่องเที่ยวเสียชีวิต นักท่องเที่ยวต่างชาติในวังเวียงตอนนี้เริ่มระแวงนะครับร้านโดยเฉพาะร้านกินดื่ม ร้านเหล้าร้านเบียร์พวกกินดื่มเนี่ยคือเขาไม่กล้าซื้อแล้ว ตราบใดที่ทางภาครัฐยังไม่ลงไปตรวจสอบ ว่าร้านตรงที่เขากินเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรไหมหรือทำให้ลูกค้ากินเป็นการมอมเมาหรือเปล่า นักท่องเที่ยวบางคนก็แพ้นะแพ้สิ่งที่คนลาวกินได้ คนไทยเรากินได้ แต่ต่างชาติเขาไม่เคยกิน ถ้าเราไปแอบไปผสมให้เขาขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เขาเสียชีวิตได้ เกิดอาการแพ้ภูมิต้านทานเขาไม่มีเสียชีวิตได้นะ อันนี้คือเป็นข่าวใหญ่ ตอนนี้คือทางออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นข่าวแล้วนะครับ เพราะว่าพลเมืองเขาเสียชีวิต แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ ข่าวใหญ่ ร้านในย่านนั้นนะครับ ถูกปิดไว้ก่อน มีการตรวจสอบกันนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนี่เสียชีวิตในประเทศลาวนะครับ แต่สื่อในลาวยังไม่เห็นลงพื้นที่ นี่แหละครับพี่น้องทุกคนผมอยากจะฝากถึงพี่น้องคนไทยทุกคน เวลาไปเที่ยวในสปป.ลาวเนี่ย การกินการดื่มเนี่ย ตอนนี้มันก็มีกระแสเนาะในสปป.ลาวเรื่องสารเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นคนลาวที่นำเข้ามาจากจีนนำเข้ามาจากเวียดนามพวกสายเที่ยวบันเทิงกลางคืนเนี่ยเขาชอบผสมในนั่นในนี่ให้คนดื่มให้คนกิน บางทีลูกค้าเขาซื้อไม่ได้เรียกร้องนะ บางทีก็เสือกหรือสาระแนผสมนั่นนี่เป็นคอลลาเจนนั่นนี่ก็ว่ากันไป อันนี้คือตอนนี้เด็กในลาวนะครับ ผมดูข่าว ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายวัยรุ่นนะครับ ติดน้ำใบกระท่อมกันเต็มไปหมดนะครับเห็นติดคุกกันบ่อยเนี่ยตัวนี้คือเป็นข่าวในลาวแต่อย่านะครับ อย่าไปผสมให้นักท่องเที่ยวเขากิน มันจะทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศ ประเทศยิ่งนักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะขนาดนั้นเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตครั้งนี้เนี่ย ถ้ารัฐบาลยังไม่ออกมาชี้แจง หรือสถานที่ท่องเที่ยวย่านนั้นร้านนั้น ยังไม่ถูกตรวจสอบนะครับ ใครเขาจะไว้วางใจ ผมถามหน่อย ไม่มีใครเข้าไว้วางใจนะครับ คนเสียชีวิตนี่คือเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าเกิดอย่างอื่นก็พอทนโกงลูกค้านั่นนี่ มันก็พอไกล่เกลี่ยหรืออธิบายชี้แจงกันได้ เรื่องราคาสินค้าหรือเกิดอุบัติเหตุ อันนี้คือเรื่องการท่องเที่ยวกินดื่มแล้วเสียชีวิต จู่ๆนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าวังเวียงเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของสปป.ลาว อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีน้ำตกสวยที่สุด ฉายาคือกุยหลินแห่งเมืองลาว อันนี้คือฉายาที่นักท่องเที่ยวไทยเคยไปเที่ยวแล้วตั้งให้ เพราะว่านักท่องเที่ยวไทยเคยไปเที่ยวลาวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนก็เข้ามาเยอะนะเพิ่มปัญหาสร้างปัญหาขึ้น รัฐบาลก็ยกเว้นวีซ่า นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาตัวนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ สถานที่สำคัญสถานที่หวงห้ามอย่างเช่น ห้ามเหยียบหญ้าเขียนป้ายไว้นักท่องเที่ยวจีนก็ไม่สนนะครับ บุกอย่างเดียว เขาไม่สน อันนี้คือการควบคุมเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้ผมเป็นห่วงนะ ผมห่วงเรื่องสารเสพติดในสปป.ลาวเนี่ย มันระบาดไปทั่วสถานบันเทิง ในสปป.ลาว เจ้าหน้าที่รัฐต้องควบคุม ไม่งั้นคือนักท่องเที่ยวก็อาจจะลดลง จากสปป.ลาว เศรษฐกิจก็เพิ่งจะฟื้นตัว เห็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะแทนที่ว่าพยายามรักษา ภาพลักษณ์ของประเทศ แต่ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ยากนะครับเดี๋ยวสถานทูตออสเตรเลียก็ออกมาประกาศแล้ว ให้นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเนี่ยระวังเรื่องกินเรื่องดื่มมาเที่ยวในสปป.ลาวเนี่ย มันไม่สะอาดมันไม่ปลอดภัยมันมีสารอะไรก็ว่ากันไป นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะ ผมอยากจะบอกให้ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้อง ส่วนพี่น้องคนไทยที่ไปเที่ยวในสปป.ลาวก็ระมัดระวังกันนำนะครับ สบายดี สวัสดีครับ